สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ซาร่านะคะ มีที่ดินสวยๆนะคะ เนื้อที่ 857 ตารางวา สามารถทะลุออก 2 ซอยได้นะคะ ซึ่งอยู่ในซอยลาซาล 41 และ 43 ค่ะ
เหมาะสำหรับทำคอนโด อพาร์ตเมนต์ ที่อยู่อาศัย อาคารสำนักงานนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็มีผู้เช่าอยู่แล้วนะคะ สามารถที่จะมาดำเนินกิจการต่อได้เลยค่ะ ที่แปลงนี้นะคะก็มีเนื้อที่ทั้งหมด 857 ตารางวานะคะ ที่แปลงนี้นะคะนับว่าเป็นที่ดินที่ดีที่สุดในย่านนี้เลยนะคะ เพราะว่าย่านนี้เป็นย่านเศรษฐกิจนะคะ เพราะว่าอยู่ในซอยลาซาล 43 ซึ่งสามารถเข้ามาทางซอยสุขุมวิท 105 ได้นะคะ ซึ่งที่แปลงนี้นะคะก็มีสถานที่สำคัญสำคัญเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะไปเดี๋ยวพี่ซาร่าพาไปดูด้านในกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ Ambassador and Smart Fashion นะคะ ร้านตัดสูทชื่อดัง ซอยสุขุมวิท 19 กรุงเทพนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้าอโศก ถ้าเกิดว่ามารถส่วนตัวนะคะ ขับไปอยู่หลังเทอร์มินอล 21 นะคะ เข้าไปในซอยประมาณ 100 เมตรนะคะ ก็มีที่จอดรถน่ารัก ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ สามารถนัดตัดสูททั้งในและนอกสถานที่นะคะ บริการเป็นกันเองมากๆค่ะ ตอนนี้นะคะพี่ซาร่านะคะก็อยู่ซอยลาซานที่ 43 นะคะ ซึ่งซอยนี้ก็สามารถที่จะทะลุออกซอยลาซาน 41 ได้ วันนี้เราก็มีบ้านดีๆนะคะ ขายแล้วก็ให้เช่านะคะ มีเบอร์โทรติดต่อเรียบร้อย 0987935696 นะคะ เบอร์เจ้าของโดยตรงนะคะ
จุดเด่นของแปลงนี้นะคะ ก็คือเข้าออกได้2ซอยนะคะ คือซอยลาซาล 41 แล้วก็ 43 หน้ากว้างติดถนนนะคะ ประมาณ 50 เมตร ลึก 74 เมตรนะคะ หน้ากว้างสามารถที่จะทำคอนโดได้นะคะ
ชุมชนแบบนี้นะคะ2ไร่กว่าหายากมากๆเลยนะคะพี่ซาร่าพาไปเดินดูรอบๆบ้านก่อนนะคะ เข้ามาด้านในเห็นไหมคะ มีต้นมะม่วงใหญ่ร่มรื่นมากเลย ที่แปลงนี้ถ้าเกิดว่าไม่ชอบบ้านหลังนี้นะคะ ก็สามารถที่จะปรับปรุงรีโนเวทหรือว่าทำใหม่เป็นคอนโดก็เหมาะนะคะ เพราะว่าอยู่ในย่านเขตชุมชนเลย เพราะว่าที่แปลงนี้นะคะเหมาะมากๆสำหรับทำคอนโดนะคะ แล้วก็เป็นที่พักอาศัย บ้านพักตากอากาศก็เหมาะนะคะที่นี่ อพาร์ตเมนต์ก็สามารถที่จะทำได้นะคะ หรือว่าอาคารสำนักงานก็เหมาะมากๆนะคะ เพราะว่าหน้ากว้างติดถนนเนี่ย33 เมตรเลยทีเดียว ตอนนี้พี่สลาอยู่ ข้างบ้านนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ ก็หันหน้าออกทางด้านทิศตะวันออกนะคะ ถ้าทางด้านขวาจอนะคะ ก็จะเป็นทางด้านทิศเหนือนะคะ หลังบ้านจะเป็นด้านทิศตะวันตกนะคะ แล้วก็ด้านปากซอยที่เราเข้ามาจากลาซาล 43 นะคะ ลมเย็นมากๆ ก็คือทิศใต้นะคะ วันนี้ลมเย็นมากๆนะคะ นี่บรรยากาศหลังบ้านนะคะ ตอนนี้ก็มีปลูกพืชผักสวนครัวไว้ มีคนดูแลนะคะ ตอนนี้ลักษณะบ้านตอนนี้นะคะ ก็เป็นบ้าน2ชั้นนะคะ ด้านบนมีดาดฟ้า แล้วก็ด้านบนมี2ห้องนอนนะคะ สภาพบ้าน อันนี้คือสภาพจริงที่เรามาถ่ายวันนี้นะคะ สามารถที่จะรีโนเวทได้นะคะ บ้านโครงสร้างยังแข็งแรงดีนะคะ แค่ทาสีหรือรีโนเวทใหม่นะคะ ก็จะน่าอยู่มากๆค่ะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะที่ดูแล้วก็สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์ 098 นะคะ 793 5696 นะคะ สามารถโทรมาพูดคุยหรือว่าต่อรองราคากับคุณสมศักดิ์ได้นะคะ เจ้าของใจดีมากๆนะคะ สามารถมาพูดคุยกันได้เลย ที่ดินแปลงนี้ก็เปิดอยู่ที่ราคา 170 ล้านบาทนะคะ ค่าโอนคนละครึ่งก็จะเป็นดาดฟ้าค่ะ ซึ่งจะยาวติดไปด้านหลังเลยนะคะ โซนนี้นะคะก็สามารถใช้สอยได้เยอะเลยทีเดียว หรือถ้าคนไหนนะคะ ที่สนใจธุรกิจร้านอาหารพี่ซาร่าว่าก็เหมาะนะคะสำหรับบ้านหลังนี้เพราะว่าด้านบนเนี่ยสามารถนั่งรับลมได้เลยค่ะ เห็นวิวด้านหลังพี่ซาร่าไหมคะวิวพันล้านเลยไหมคะ ด้านหลังก็ติดกับคอนโดนะคะสำหรับสถานที่ใกล้เคียงที่ดินแปลงนี้นะคะลุมพินีวิวลาซานแบริ่งนะคะ ก็อยู่ห่างจากบ้านหลังนี้นะคะ แค่ 600 เมตรเท่านั้นค่ะ ลาซานเอเวนิวนะคะ ก็อยู่ห่างจากบ้านหลังนี้แค่ 750 เมตรค่ะ โรงเรียนบางกอกพัฒนานะคะ ซึ่งเป็นโรงเรียนสอนภาษาของไทยที่แรกเลยนะคะ ซึ่งก่อตั้งในปีพุทธศักราช 2500 และเป็นโรงเรียนสอนภาษาที่สอนภาษาได้แม่นมากๆ เป็นโรงเรียนสอนภาษาลำดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะคะ ก็อยู่ห่างจากแปลงที่ดินแค่ 850 เมตรเท่านั้นค่ะ โรงแรมเอวาน่าแกรนด์คอนเวอร์ชั่นนะคะ ก็อยู่ห่างจากบ้านหลังนี้แค่ 2.6 กิโลเมตรค่ะ สนามแบดมินตันบางนานะคะ ก็อยู่ห่างจากบ้านหลังนี้แค่ 2.5 กิโลเมตร ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนานะคะ ก็อยู่ห่างจากบ้านหลังนี้แค่ 4.5 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ใกล้ๆเลยนะคะ ใกล้ๆไบเทคก็จะอยู่ใกล้ๆแยกบางนา 4.5 กิโลเมตรเหมือนกันค่ะ สนามยิงปืนราชนาวีบางนานะคะ ก็อยู่ห่างจากบ้านหลังนี้แค่ 4.5 กิโลเมตร ไอคอนโดสุขุมวิท 105 นะคะ ก็อยู่ห่างจากบ้านหลังนี้แค่ 1 กิโลเมตรจ้ะนอกจากจะมีบ้านหลังนี้นะคะ ก็ยังมีลานจอดรถด้านข้าง ซึ่งอยู่ทางทิศใต้ของตัวบ้านนะคะ แต่ว่าวันนี้เราอาจจะไปถ่ายด้านในลานจอดรถให้ดูไม่ได้นะคะ เนื่องจากตอนนี้ ติดผู้เช่าอยู่นะคะ เป็นพื้นที่ส่วนบุคคล นอกจากลานจอดรถด้านข้างนะคะ ก็มีพื้นที่ลานจอดรถด้านหลังนะคะ ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ 1 ไร่นะคะ ก็เป็นพื้นที่รวม ในแปลงนี้เหมือนกันนะคะ ด้านหลังที่เราเห็นนะคะ ก็เนื้อที่ประมาณ 1 ไร่นะคะ อยู่ทางด้านทิศตะวันตกนะคะ ซึ่งอยู่หลังบ้านนั่นเอง แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะตอนนี้ก็จะเป็นกิจการคอนโดมิเนียมนะคะ เป็นย่านชุมชนนะคะ มีบ้านพักอาศัย ซึ่งด้านหลังนะคะก็มีคอนโดมิเนียมนะคะ มี 4 หลังด้วยกันมี 4 ตึกเลยนะคะ พี่ซาร่าก็อยู่ชั้น 2 หลังบ้านนะคะ ซึ่งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกค่ะ ติดลานจอดรถด้านหลังนะคะ เนื้อที่ประมาณ 1 ไร่ แล้วก็ด้านทิศใต้นะคะ ก็ติดลานจอดรถอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ซึ่งด้านหน้า บ้านนะคะ ก็เป็นทิศตะวันออกนะคะ ก็จะมีอพาร์ตเมนต์หลายอพาร์ตเมนต์เลยนะคะในซอยลาซาล 43 นับจากตัวบ้านไปปากซอยนะคะ ก็ประมาณ 300 เมตรค่ะ ไม่มีประวัติน้ำท่วมนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ก็มีทั้งหมด 6 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว แล้วก็ 2 ห้องโถงนะคะ ซึ่งด้านล่างนะคะ ก็จะมีห้องนอน 4 ห้อง มีห้องน้ำ 1 ห้อง มีห้องอาบน้ำ 1 ห้องนะคะ แล้วก็มีห้องเก็บของ 1 ห้อง ส่วนชั้นบนนะคะ ก็จะมี 2 ห้องนอน แล้วก็มี 1 ห้องน้ำนะคะ ซึ่งพื้นที่ที่เราขายนะคะ มีเนื้อที่ทั้งหมดนะคะ 857 ตารางวานะคะ ซึ่งไม่ได้มีเฉพาะบ้านหลังนี้นะคะ ยังขายรวมลานจอดรถด้านข้าง ซึ่งอยู่ทางทิศใต้ของบ้านนะคะ แล้วก็ด้านหลัง ลานจอดรถด้านหลังนะคะ ก็เนื้อที่รวมทั้งบ้านแล้วก็ลานจอดรถนะคะ 857 ตารางวา ราคาขายนะคะ เปิดอยู่ที่ 170 ล้านบาทนะคะ สามารถ โทรมาสอบถามหรือว่าต่อรองราคากับเจ้าของที่ดินได้โดยตรงนะคะ เบอร์โทรคุณสมศักดิ์นะคะ เบอร์ 0987935696 ค่ะ หรือถ้าสนใจทรัพย์อื่นๆของคุณสมศักดิ์นะคะ ก็สามารถดูในเว็บไซต์ได้นะคะ หรือจะติดตามทางเพจก็ได้ค่ะ ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วนะคะสำหรับบางท่านที่ดูแล้วยังไม่สนใจบ้านหลังนี้นะคะ เราก็มีกิจการดีๆนะคะ โรงแรมคลาสสิกสุขุมวิทนะคะ สามารถกดดูรีวิวได้ตรงนี้เลยค่ะ ซึ่งพี่ซาร่านะคะก็ได้ใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วด้วยนะคะ